รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันหยุดสุดพิเศษที่มาพร้อมสารธรรมล้ำค่าในพุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ของทุกคนในครอบครัว
วันนี้ค่ะ เรามีสารธรรมดีๆจากพระมหาเอกมงคลประภาโส แห่งวัดธรรมมงคลกรุงเทพมาฝากให้ได้รับชมกัน ในหัวข้อ โสตถิธรรมนำสุขค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
มีปัญญาพาชีวิตไม่ผิดเพี้ยน มีความเพียรเป็นมนต์อดทนสู้ มีอินทรีย์สำรวมจิตเพ่งพิจดู ปล่อยวางรู้รุ่งโรจน์โสตถิธรรม ขอถวายความระลึกนึกถึง และเคารพพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอความผาสุกเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านญาติโยมทั้งหลาย ที่มาฟังในที่นี้ คุณโยมเคยสังเกตไหมว่า ทำไมบางคนเนี่ย เขาดูมีความสุขตลอดเวลาในชีวิตของเขา แม้จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตเขาก็ยังยิ้มได้ แต่บางคนเนี่ย ทำไมเขาดูมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา แม้เขาจะเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้มีความสุข คำตอบจะอยู่ที่โสตถิธรรม ที่จะนำมาแสดงให้ทุกท่าน ได้ฟังในวันนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นหัวข้อธรรมในวันนี้ก็คือ โสตถิธรรมนำสุข ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องโสตถิธรรมนำสุข เราต้องมารู้ความหมายของว่าโสตถิเสียก่อน เคยได้ยินไหมคุณโยมคำนี้ โสตถิ โสตถิแปลว่าความสวัสดี หมายถึง ความโชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นคำเดียวกันกับคำว่าสวัสดีที่เราใช้กันนี่แหละ นะ เป็นคำที่ เราพูดกันอยู่เสมอแต่เราอาจจะ ไม่ได้รู้ความหมายของคำนี้ เวลาพระให้พรก็ สัพพโสถีพวัน ตุเต ขอให้ท่าน ทั้งหลายจงมีความสุข ไม่ว่า เทศกาลต่างๆเราก็จะอวยพรให้แก่กันและกัน ขอให้มีความสุข แม้แต่คำว่าสวัสดีเนี่ย ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำที่ใช้ทักทายกัน รู้ไหมว่าใช้มาแล้วกี่ปี ประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดปี นะ สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม นะ แต่ก่อน ประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ได้มีคำทักทายที่เป็นทางการ แต่ประเทศอื่นเขามี คำนี้ถูกใช้ใน คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มาก่อน นะ ถูกใช้ในวงแคบๆ ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเห็นว่า อ่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็เลยเอามาประกาศใช้กัน แพร่หลาย ในปัจจุบัน ก็จะมี ความหมายของคำนี้ คำนี้เป็นภาษาสันสกฤตนะ สวัสดีกับโสถินี่จะคล้ายๆกัน โสถินี่เป็นภาษามคธภาษาบาลี นะแปลว่าความโชคดีมีชัย ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเมื่อเรามีความโชคดีความมีชัย เราก็จะมีความอะไรครับ ความสุขนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเชื่อมโยงให้เห็น กัน ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส ตรัสถึงหลักการแห่งความสุขเอาไว้ ในพระไตรปิฎกนะ ในปัจจุบันนั้น เรามีวิธีการ หาความสุขที่ไม่เหมือนกันนะบางคนอยากให้โชคดี ก็ไป บนบานศาลกล่าวบ้างพึ่งเทพบ้าง นะ หลวงพ่อนั้นได้ยินว่าดีอ่าเทพนั้นได้ยินว่าขอแล้วได้ ก็ไปขอกัน นะแสดงว่า เรานั้นทุกคนต้องการความโชคดี นะ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะ เราก็จำเป็นต้องรู้ว่า หลักของความโชคดีในพระพุทธศาสนานั้นท่านพูดว่าอย่างไงท่านสอนยังไง เรื่องเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเป็นคนตรัสไว้เอง คือสมัย พุทธกาล มีเรื่องอยู่ว่า มีเทวดาตนหนึ่ง รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตของตน เพราะว่าเห็นเพื่อนที่เป็นเทวดาด้วยกันเนี่ย เกิดหายไปทีละคนทีละคนทีละคน คือเทวดาเนี่ยท่านมีอายุยืนนะคุณโยม จนไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะสิ้นชีพแล้วก็ไม่มีความแก่เหมือนเราด้วย แต่ท่านจะมี สัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าเวลาท่านจะหมดอายุไข เป็นต้นว่าแสงสว่างในตัวลดลง ชุดก็เศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ย และเทวดาตนนี้ก็เห็นพรรคพวก ที่รู้จักกันหายไปทีละคนทีละคน ก็เริ่มกลัว นะ เพราะกลัว ในมรณะภัย ก็เลยไปตรัสถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจะทำเช่นไรถึงจะ มีความโชคดีมีชัยห่างไกลภัยอันตราย พระพุทธองค์ก็เลยตรัส เป็นธรรมะว่านานยัตระโพชฌังคะตปสา นานยัตระอินทรียสังวรา นานยัตตะสัพพนิสคาโสถิงปัสสามิปานินัง แปลว่า นอกจากปัญญาอันเป็นเครื่องตื่นรู้ ความภาคเพียร การสำรวมระวังอินทรีย์และการสละละวาง ตถาคตมองไม่เห็นสิ่งอื่นใดเลยที่จะก่อให้เกิดความสวัสดีมีชัยได้ เพราะฉะนั้น หลักการของ โสตถิธรรมจึงมีอยู่สี่ประการ ก็คือโพชฌังคะ แปลว่าปัญญา เครื่องตื่นรู้ ประการที่สองก็คือตปสาหรือตบะนี่แหละ แปลว่าความภาคเพียรพยายาม ประการที่สามก็คืออินทรียสังวรา คือการสำรวมระวังอินทรีย์ ประการที่สี่ก็คือสัพพนิสักคา แปลว่าการสละละวาง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เราก็จะได้หลักการของ โพชฌังคะก็คือ หลักแห่งความสุขสวัสดีความโชคดีมีชัย เมื่อเรามีความโชคดีมีความปลอดภัย ก็จะทำให้เรามีความสุขได้เช่นกัน ประการที่หนึ่งก็คือโพชฌังคะ แปลว่าองค์แห่งการตื่นรู้ ก็คือได้แก่ปัญญา คือปัญญารู้เท่ารู้ทันทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น ถึงความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ นะ ปัญญานี้มีสองแบบนะคุณโยม มีทั้งปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรม ปัญญาทางโลกคือสรรพวิชาต่างๆที่เราร่ำเรียน กันตั้งแต่ ประถมมัธยมศึกษา จนถึงระดับอุดมศึกษา ส่วนปัญญาทางธรรมนี้ก็คือ ปัญญา รู้เห็นธรรมตามความเป็นจริง นะคือรู้หลักอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ความไม่เที่ยงของชีวิตนะอย่างนี้คือปัญญาทางธรรม ท่านบอกรู้ธรรมพ้นโศกรู้โลกพ้นภัย นะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ธรรมเราก็จะสามารถ ถึงจุดสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ก็คือการหลุดพ้น นะ ส่วนถ้ารู้โลกพ้นภัยก็คือว่าเมื่อเรามีสภาพวิชาต่างๆเราก็จะสามารถประกอบวิชาชีพแล้วก็ได้ ทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง นะ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็เรื่องของปัญญาเนี่ย สมัยนี้มันมีปัญญาอีกอย่างหนึ่งเข้ามานะ นอกจากปัญญาธรรมชาติของมนุษย์แล้วมันยังมีปัญญาประดิษฐ์อีกนะคุณโยม อ่า เอ ไอ นะ Artificial นะ Intelligence นะหรือ เอ ไอ เอ ไอ นี่เข้ามาเป็นปัญญาประดิษฐ์ อ่าแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ก็มีประโยชน์นะถ้าเราเอามาใช้ก็มีประโยชน์ แม้แต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยยังการเผยแผ่เนี่ย ก็ปฏิเสธการใช้ เอ ไอ ไม่ได้ทุกวันนี้ นะ และญาติโยมใช้กันหรือยัง ใช้บ้างไหม แต่จะเล่าให้ฟังว่าใช้ยังไง เล่ามา จะเล่าให้ฟังก่อน ก่อนมาบรรยายในที่นี้อาตมาภาพก็ไป เรียนรู้ เอ ไอ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะ เอ ไอ นี่มันมีหลายระดับ นะตั้งแต่ระดับที่ ใช้สอบถามถามอะไรตอบอย่างนั้นเหมือน Google Search ทั่วไป อ่า และอีกระดับหนึ่ง เราสามารถให้มันคิดให้ได้วางแผน ได้ สร้างเนื้อหาได้ ทำแทนมนุษย์ได้ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ เขียนธรรมะได้ด้วยนะคุณโยม อ้างอิงพระไตรปิฎกก็ได้อ้างอิงหนังสือก็ได้ ลักษณะของการนำปัญญามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ก็คือว่า เมื่ออย่าง เมื่อเราเจอข่าวสารต่างๆที่แชร์กันในโลกปัจจุบันเนี่ย เราต้องรู้จักพิจารณาว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะ เพราะว่า ทุกวันนี้ทุกคนนะเป็นสื่อ แล้วสื่อส่วนบุคคลเนี่ยไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองอะไรบางคนก็หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของ อาชญากรก็มีนะ ของ call center ใช่ไหมแก๊ง call center อย่างที่ออกข่าวกัน หรือแม้แต่การ จะลงทุนอะไรต่างๆก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะ เพราะว่า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง นะ รวมถึงต้องรู้จักวิเคราะห์ปัญหานะเพื่อหาทางแก้เมื่อชีวิตมีปัญหา อันนี้คือลักษณะการใช้ปัญญาเข้ามา วิธีการฝึก ให้มีปัญญาก็คือว่า เราก็ต้องศึกษาให้มากๆนะปัญญาเกิดได้สามทางคุณโยม ปัญญา แบบที่หนึ่งก็คือสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการ เรียนรู้การฟัง อ่า ประการที่สองก็คือจินตมยปัญญาคือปัญญาจากการคิดวิเคราะห์ เมื่อเราร่ำเรียนมาแล้วเราเอามาคิดต่อยอด เขาบอกหนึ่งสองสามแต่เราต่อสามสี่ห้าได้ อันนี้เกิดเป็นปัญญา เกิดการเอาข้อมูลเหล่านั้นมาจัดหมวดหมู่มาวิเคราะห์สังเคราะห์เกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ ปัญญาในแบบที่สามก็คือจินต ภาวนามยปัญญานะก็คือปัญญาที่เกิดจาก ถ้าแปลตามตัวก็การเจริญภาวนา หรือการลงมือทำ อันนี้ก็คือ จะเกิดเป็นปัญญาที่ได้จากประสบการณ์จริง นะ ที่เราลงมือทำเอง นี่ก็คือลักษณะของ ปัญญาทั้งสามชนิด อ่าการที่เราจะฝึกฝนให้เรามีปัญญาได้เราต้องรู้จัก สุจิปุรินะ อ่า ก็คือหัวใจของ นักปราชญ์นะ อ่า สุก็คือฟังนี่แหละนะสุตะแปลว่าฟัง จิก็คือจินตะอ่าก็คือคิด คิดเยอะๆสุจิปุริปุปุก็คือปุจฉาก็คือรู้จักถาม ลิก็คือลิขิตคือเขียนนะ เพราะว่า ท่านบอก จำไว้ดีกว่าจด อ่าแต่ถ้าจำไม่หมดจดไว้ดีกว่าจำนะเพราะฉะนั้นการเขียนนี้ช่วยได้เยอะ เพราะว่าการเขียนนี่ดีกว่าการพิมพ์เพราะว่าถ้าเราพิมพ์เนี่ยเราจำไม่ค่อยได้ นะ แล้วการพิมพ์ก็ยังดีกว่าการอ่านนะอ่านเฉยๆนี่ก็ยิ่งหนักเลยนะอ่าน ยี่สิบสามสิบรอบยังจะจำได้นะ ถ้าตามหลักที่เขาวิจัยมาก็อ่านเท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ดรอบนะถึงจะจำได้ ในข้อนี้ก็คือ นำสุขด้วยความฉลาดก็คือปัญญานั่นแหละ นะ เหมือนเรื่องของ ในวิสาสโภชนะชาดก ท่านกล่าวไว้ว่า มีราชสีห์ตัวหนึ่ง นะอาศัยอยู่ในป่า แล้วก็ที่นั่นเนี่ย เป็นทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยต้นหญ้าธัญญาหาร ก็มีคนเลี้ยงโคเนี่ย ได้นำโคมาเลี้ยง นะ คนเลี้ยงโค เวลามีโคได้ผลผลิตก็คือได้น้ำนมโคเนี่ย ก็จะเอาไปขายให้เศรษฐีโพธิสัตว์ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าราชสีห์ตัวนั้นเนี่ยไปหลงรักแม่เนื้อที่อาศัยอยู่บริเวณป่านั้น ทำให้โคที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเกิดความเกรงกลัวในราชสีห์ ก็ไม่กล้าจะกินหญ้ากินน้ำ ทำให้โคนั้นเกิดซูบผอมลง นะ เมื่อ คนเลี้ยงโคนำนมไปให้เศรษฐีโพธิสัตว์เศรษฐีเศรษฐีโพธิสัตว์ก็เลยถามว่า เพราะเหตุอะไร ช่วงนี้ น้ำนมโคถึงมีผลผลิตได้น้อยแถม ไม่มีคุณภาพ มีความใสและก็รสชาติจืดชืด นะ ฝ่ายคนเลี้ยงโคก็เลยเล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้มันมีพญาราชสีห์ตัวหนึ่ง มันมาหลงรักแม่เนื้ออยู่บริเวณนั้น ทำให้ โคทั้งหลายนี่ไม่กล้ากินหญ้ากินน้ำ ฝ่ายเศรษฐีโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นอดีตชาติของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็เลยแนะนำว่า ให้เจ้าเนี่ยจับแม่เนื้อตัวนั้นมา แล้วก็ทาด้วยยาพิษให้ทั่วตัว แล้วกักขังไว้สองสามวันแล้วค่อยปล่อยไป รับรองว่าราชสีห์ตัวนี้ ต้องมาเลียสรีระแม่เนื้อตัวนี้แล้วก็จะถึงซึ่งซึ่งความตายเป็นแน่ ทีนี้คนเลี้ยงโคก็ทำตามวิธีการก็ได้จับแม่เนื้อมา ทาด้วยยาพิษ กักไว้สองสามวันแล้วก็ปล่อยไป เมื่อ พญาราชสีห์นั้นเห็น แม่เนื้อ ด้วยความคิดถึงและความเสน่หา ก็เลยกรูเข้ามาแล้วก็เลียสรีระของแม่เนื้อนั้น แล้วราชสีห์ตัวนั้นก็ถึงซึ่งความตาย เมื่อเศรษฐีโพธิสัตว์ทราบข่าวเช่นนี้ก็เลยกล่าวว่า พระพระยาราชสีห์ตัวนี้ เป็นเจ้าป่าผู้เพียบพร้อมไปด้วยกำลังวังชา แต่ขาดปัญญารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ ก็เลยถึงซึ่งความตาย อันนี้คือเป็นลักษณะของ ความไว้วางใจ ที่ขาดสติปัญญา การไตร่ตรองนะเขาเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจบางทีก็ทำให้เรา ขาดการพินิจพิจารณา ก็ทำให้ เกิดโทษแก่เราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักใช้ปัญญาในการพินิจพิจารณาต่างๆเมื่อมีปัญหาเข้ามาสิ่งแรกที่จะต้องใช้ก็คือ ปัญญา นะ หาต้นเหตุแล้วก็ เมื่อเห็นต้นเหตุเราก็ใช้ปัญญาเพื่อหาวิธีแก้ ประการต่อมาก็คือตปสา ตปสานี่ก็คือความภาคเพียร อาตมานิยามข้อนี้ว่า นำสุขด้วยความอดทน ความภาคเพียรนี้ กับความอดทนนี้คล้ายๆกัน พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าสุดยอดของตบะก็คือความอดทนนะก็คือขันติ นั่นเอง ความภาคเพียรก็คือ เมื่อเรารู้วิธีการ แก้ปัญหานั้นแล้ว เราก็ต้อง แก้ปัญหานั้นด้วยความภาคเพียร ก็คือว่าไม่ย่อท้อแม้จะเจออุปสรรค ก็ต้อง ทำให้สำเร็จจนได้นี่คือลักษณะของความภาคเพียร ภาคเพียรนี้ต่างจากความเพียรนิดนึงนะคุณโยม ความเพียรนี่คือวิริยะก็คือความเพียร ภาคเพียรนี้มันต้องภาคเพียรทำบ่อยๆทำซ้ำๆ ถึงจะกลายเป็นความภาคเพียร
พรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาพบกับสิ่งดีๆกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดที่น่าสนใจจากหนังสือ หนึ่งร้อยเอ็ด คมคิด เพื่อสร้างชีวิตและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ โดยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์มาฝากให้ทุกท่านได้พิจารณากันสักนิด ดังนี้ค่ะ ก่อนที่ฟ้าจะประทานภารกิจอันยิ่งใหญ่ให้ใคร จักต้องเคี่ยวกรำผู้นั้น อย่างหนักหนาสาหัสเสียก่อน การทำงานไม่ใช่การขายแรงงาน แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิต ความรักจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต รักตัวเอง รักเพื่อน รักลูกค้า เท่ากับรักองค์กร ยิ้มให้กัน สร้างความอบอุ่นต่อกัน คนที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ คือผู้ที่ไม่ประมาท ความล้มเหลวจะเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จ ช่วยให้เราเกิดการเรียนรู้และไม่ทำผิดพลาดซ้ำรอยเดิม คนที่มีความหวังจะเป็นคนที่มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต ต่างกับคนที่สิ้นหวัง ซึ่งจะขาดความยั้งคิด สามารถทำความชั่วได้ทุกชนิด เพราะคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ผู้นำที่มีภาวะผู้นำอย่างแท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่ง แต่วัดกันที่คุณสมบัติ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆกับทางรายการ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยส่งมายังรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เชื่อว่าธรรมสาระที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้จะมีความสุขใจมามอบให้ทุกท่านไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอตัวลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ